ที่ใกล้ชิดกับนักมวยเนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาบนเวทีนะครับแต่อยู่นอกเชือกนะครับอยู่นอกเชือกสามารถที่จะคือสอนได้อีกหนึ่งท่านนะครับเพราะว่าถ้าคู่ไหนเป็นคู่ที่ป้องกันหรือว่าชิงแชมเปี้ยนนะครับ
โอ้ครับผมนี่แหละครับก็เพิ่มผู้ฝึกสอนนอกเวทีได้อีกหนึ่งคนครับนี่เป็นกฎกติกามวยชิงแชมป์นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยวกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้นอีชี่ครีมย้อมผมออดาร์ครับติดผมขาวใน5นาทีบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีนะสมีวงกลมรวมถึงห้างขายยาจอมทองยาธาตุจอมทองและยาธาตุจอมทองแคปซูลสกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้ทางด้านของไชโยนี่ออกมาเดินเร็วขึ้นนะครับเริ่มที่จะปล้ำในแล้วก็ของตีเด้งตีได้สวยๆหลายดอกนะครับในขณะที่แวววาวนั้นพยายามจะมีศอกมีหมัดโต้คืนเอาละครับตอนนี้วงในนี่ดูว่าไชโยแข็งแรงเหลือเกินนะครับพอเบียดได้ปล้ำได้นี่โอ้โหเจ็บเจ็บตีเจ็บเจ็บหลายดอกครับ
เอาอาชีพเข้าใกล้ไปเรื่อยชัยโยแวววาวโอ้โห ลูกนี้โยน ทอดแหนะทีเดียวเลยนะเอาจับขาแล้วเตะ
ครับ โอ้โห มาถ้าเป็นชิงดำปลายยก5นี่ยุ่งเลยครับมาแต่ว่าตอนนี้เพิ่งยก3เพิ่งยก3หาตัวผู้ชนะอยู่อ้าวแวววาวตีชัยโยตีอ้าวแวววาวแวววาว ยังไงยังไงชัยโยชัยโย โอ้โห แม่กรรมการแยกก่อนครับ
เอาละครับดูว่าทางด้านของแวววาวเองนี่วงในก็พยายามที่จะไล่แขนสู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไชโยนี่เดินเบียดติดตลอดจริงๆล็อกได้เอาละครับดูจังหวะล็อกจังหวะหิ้วนี่ดูว่าไชโยจะแข็งแรงนะครับโอ้ยแวววาวก็มีไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับเกมการชกในตอนนี้นี่ก็ถือว่ายังเบียดกันอยู่นะครับยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบชัดเจนนะครับโดยเฉพาะวงในนี่ก็ไล่แขนแทงโต้คืนตลอดครับแวววาว
ไม่ง่ายแล้วชัยโยลุยเลยลุยแล้ว ต้านให้อยู่แวววาวต้านให้อยู่ชัยโยลุยแล้วน้ำหนักสบายว่างั้นเถอะ
โอ้โหนี่ครับ
104 105อาจจะคุมไปนิดนึงตอนนี้มาต่อย112ชิงแชมป์ด้วยนะครับในรุ่นฟลายเวทด้วยของทูฟโยเอ้าบุกอีกชัยโยเข้าใกล้ไปเรื่อยเสียบไปแวววาวโอ้โหตั้งโต้ตั้งโต้ขวาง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  ขวางเสียบไปเอาโดนเทลม
โอ้โหนี่ครับแหมคู่ขี้สูสีอ้าวชัยโย เดินเข้าไปแวววาวเสียบอ้าวชัยโยชัยโยตีคืนอ้าวแวววาวตีชัยโยตีโอ้โห
วงในนี่โอ้โหไม่มีใครยอมใครจริงๆเบียดเข้าไปนะครับทางด้านของไชโยในช่วงต้นยกนะครับก็โดนหมัดจิ้มลำตัวแล้วก็โดนทางด้านแวววาวนี่แทงเข่าสวยๆนะครับตอนนี้เป็นทางแวววาวพยายามจะล็อกบนหิ้วบนเหมือนกันนะครับสู้ยิบตาทีเดียวครับ
เอากรรมการแยกก่อนเดินอีก มีเกียร์บุกมาหาโว้อย่าเพิ่งอย่าหมดยกหมดยก
แปซิฟิกที่ครบกว่าแรงกว่าโตโยต้าเคมอเตอร์ผลิตภัณฑ์5ดาว CP Freshmart CPF ผลิตภัณฑ์นมเมจิรวมถึงเจียไตครับผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้นะครับทางด้านของไชโยนี่ออกมาเดินเบียดเร็วขึ้นนะครับล็อกในตีได้สวยๆแล้วนะครับหลายดอกโอ้โหแต่แวววาวนี่ก็พยายามจะไล่แขนแทงสู้ตอนนี้ดูว่าจับได้เปรียบนะครับทางด้านของไชโย
อ้าวลุยอย่างเดียวเลยไชโยใช้แผนความประกอบซิงสามเหลี่ยมนี่คุณเข่านิวเคลียร์ บุกบี้ตีอย่างเดียวน้ำเงินบุญล้อมมหาชัยนี่มาสอนเลยระหว่างหมดยก3นะครับขึ้นยก4คู่นี้เป็นการชิงในรุ่นฟลายเวทนะครับของ 2 for You มวยมันวันศุกร์โดยท่านดร.พงษ์เศรษฐ์ไพฑูรย์ในนามของ CP ไก่ย่าง5ดาวแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์พร้อมทั้งจิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังด้วยครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับอ้าวตอนนี้ยก4ครับยกหาตัวผู้ชนะ ไชโยนี่ครับมานักเลงเข่าจากบุรีรัมย์โอ้แต่ว่าแวววาวนี่ขวางไว้ขวางไว้ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับไม่ได้ว่าจะตีเขาง่ายๆนะครับพี่อาลี
เรียกว่าไชโยนี่ต้องพยายามเบียดให้ติดเกาะให้ได้นะครับเพราะว่าแวววาวนี่มีลูกขวางลูกแทงไล่แขนแทงโต้คืนสวยๆนะครับแต่ว่าลูกขยันอยู่กับทางด้านของไชโยนะครับเดินเบียดเดินชนไปเรื่อยแล้วก็วงในเวลาจับเนี่ยดูได้เปรียบครับ
อ้าวกรรมการยุทธชัยนะครับบนเวที แม่แต่ว่าคู่นี้ชกถูกใจแฟนเลยอ่ะนายก็อยู่ที่ไชโยนะครับหาเรื่องอย่างเดียวทะเลาะไม่เลิกยุทธชัยก็ไม่กลัวเอาฟัดไปฟัดมาเอายังปล้ำกันอยู่นะครับยกนี้เป็นยกที่4เอาลุยอย่างเดียวเลยไชโยโอ้โหพอน้ำหนักดีๆนี่ไม่ยุบง่ายๆนะครับ
ครับนี่ครับ โอ้ไชโยเอาแวววาวแวววาว โอ้โห แม่เราว่าวงในดูเสียเปรียบแดงนิดๆเลยครับแวววาวเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวชวนเล่นวงนอกก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดูว่าทางแวววาวเองนี่พยายามจะเล่นวงนอกนะครับสาดแข้งสกัดเอาไว้แต่หนีไม่ออกนะครับเพราะว่าไชโยนี่ถึงตัวตลอดแล้วก็วงในก็ไล่แขนแทงสู้นะครับโอ้แต่จังหวะนี้นี่โดนฟัดโดนเหวี่ยงนะครับหัวนี่หลุดออกไปนอกเชือกเลยนะครับทางด้านของแวววาว
อ้าวเดินชนตลอดแม่ขุนเข่านักเลงเข่าอีกคนหนึ่งแม่เพราะน้ำหนักดีนะครับน้ำหนัก112 13โอ้โห แกแข็งแรงเลยนะครับไชโยเอ้า แวววาวก็ไม่ใช่ไม่แข็งนะมีทุกลูกโตได้ตลอดเอาเสียบไปโอ้โหยังเดินอีกแล้วเดินอีกแล้วไชโยแม่คู่นี้ชกกันแบบสมศักดิ์ศรีนะครับของคู่ชิงในรุ่นฟลายเวทของ 2 for You นี่แหละ112 ปอนด์แกคีบไม่เลิกเดินอีกเดินอีก
ไม่แน่ครับหมิงไม่แน่นะครับเดี๋ยวยอดกล้ามีทีเด็ดหรือเปล่าพลิกเกมหมดยกครับหมดยกที่4พักครู่เดียวครับนี่แหละครับ DR Food นะครับ เบจิกบูสเตอร์นะครับผลิตภัณฑ์สมเปรูสุขภาพคุณให้ DR Food ดูแลครับ รวมถึงผลิตภัณฑ์ อุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่มวยเด็ด789 muaythai 2000 คลองสวนภูรีสอร์ทครับ โรงแรมโกลเด้นอินสถานีบริการน้ำมันปตท.เสนาครับร้านอาหารริมคลองชนพร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นะครับทางด้านของแวววาวพยายามจะต่อยหมัดฟันศอกนะครับแต่โอ้ชัยโยนี้ไม่สนแล้วครับตอนนี้เบียดอย่างเดียวนะครับปล้ำเอาไว้คุมเกมเอาไว้นะครับก็มาดูกันนะครับจะประมาทไม่ได้นะครับมวยมันวันศุกร์ของเรานี่ยก5นี่พลิกกันให้เห็นเป็นประจำครับ
เอาชนอย่างเดียวนะครับ มาชัยโยนี่ใช้แผน บรรดาศักดิ์พรทวีเลยในอดีตนะครับแกทะเลาะอย่างเดียวทะเลาะไม่เลิกนะครับนี่แหละครับทูพยูมวยมันวันศุกร์โดยท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์เสียเนาพร้อมทั้งเสียตังนะครับแล้วก็หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชเป็นผู้ประกบคู่มวยโอ้โหแฟนนี่ชื่นชอบตลอดเลยทีเดียวแล้วก็เสียแบนด้วยนะครับนี่แหละ ก็ทูพยูมวยมันวันศุกร์นะครับต้องขอบคุณเลยทีเดียวทั้ง CP นะครับทั้ง5ดาวแล้วก็ไก่ย่างนมสดเมจิด้วยแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับพร้อมทั้งจิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังแล้วก็แตกเข็มละ500 บาทจากเตซินในห้างวินัยวีระผู้ชงด้วยนะครับแล้วก็สมกรีทั้งกุจับตราแปลงสิพันคู่ด้วยนะครับ
ครับ ใส่กันมา4ยกกว่าสุดมันเลยครับตอนนี้ยกสุดท้ายสถานการณ์เสียเปรียบอยู่ครับฝ่ายน้ำเงิน แวววาว เดี๋ยวดูครับมีลูกทีเด็ดพลิกเกมหรือเปล่า เจอกับยอดกล้าไฟแรกนะครับแวววาวโอ้พลิกราคาแพงมาแล้วมาดูตอนนี้เวลาอีก1 นาที ไม่รู้จะพอหรือเปล่าครับพี่อาลี
ดูว่าความแข็งแรงนะครับวันนี้ ชัยโยนี่มาดีเหลือเกินนะครับเรียกว่าเดินเบียดเดินชนตลอดฟัดไปเรื่อยนะครับจนทางด้านของแวววาวก็เตรียมตัวมาดีนะครับแต่โดนต่อโดนโดนไปแล้วเนี่ยทางด้านของแวววาวนี่ยุบครับแผ่วไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับในยกที่4นี่เห็นชัดครับ
มวยนี่มันอยู่ที่ถ้าบอกเกิดว่าชกในเวทน้ำหนัก หรือไม่ต้องคุมน้ำหนักเยอะเนี่ยนักมวยไม่โหยกินอะไรก็กินได้เต็มที่กำลังใจก็ดีนะครับไม่กังวลต่อการฟิตซ้อมอะไรพวกนี้น้ำหนักนี่พอน้ำหนักได้ระบบการให้ใจดีความแข็งแกร่งในช่วงพื้นฐานก็แกร่งอยู่แล้วเนี่ยจะชกได้ดีค่อนข้างดีเลยในอดีตที่ผ่านๆมานี่หลายๆคนเลยนะครับที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักแล้วลดน้ำหนักเยอะเนี่ยบางทีบางครั้งในการชกเคยชกดีแต่ว่าปัญหาเรื่องน้ำหนักคุมเยอะเนี่ยก็แผ่วได้แต่ว่าชัยโยเนี่ยพอได้น้ำหนักตัวเองนี่นะจะต้องแรงขึ้นไปแรงขึ้นไปนะครับและไม่นานเกินรอนะครับแชมป์112เนี่ยอีกไม่นานเกินรอถ้าเกิดว่าได้แชมป์วันนี้นะก็อาจจะไปชก115ได้
ครับ
นี่
ติดตามเลยครับแต่ว่าตอนนี้ครบ5ยกแล้วครับเดี๋ยวรอดูนะครับการประกาศผลอย่างเป็นทางการครับ รุ่นฟลายเวท 112 ปอนด์ของมวยมันวันศุกร์ไปครองอย่างสนุกเลยคุณออส
ครับในโอกาสนี้ก็เรียนเชิญดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับให้เกียรติขึ้นมาคาดเข็มขัดในรุ่นฟลายเวทครับเราได้แชมเปี้ยนคนใหม่แล้วนะครับวันนี้เป็นการชิงตำแหน่งแชมป์ที่ว่างครับ ไชโยเพชรยินดีอะคาเดมี่นี่ถือว่าเป็นเด็กดองอีกคนหนึ่งในยุคนี้เลยครับน้ำหนักไม่โตแล้วครับ108ก็ยังทำได้110ก็ทำได้ครับ แสดงความยินดี